ผมขับมานานแล้วนะพี่ตั้งแต่แรกๆเลยนะแอปมาเปิดแรกๆเลยผมก็ไปไปสมัครเขาเลย
เช้านี้ผมพาน้องแพรมาทัวร์คลองลาดพร้าวนะครับในเขต อันนี้ไม่รู้จะเขตอะไร อันนี้เขตอะไรทราบไหมฮะลาดพร้าวใช่ไหม เขตลาดพร้าวต่อกับเขตจตุจักร ฝั่งที่ผมอยู่นี่คือเขตลาดพร้าว ฝั่งโน้นคือเขต จตุจักรนี่ครับ นี่คือคลองลาดพร้าวนะฮะ ว้าว เดี๋ยวเราจะขี่ ล้อเดียวเนี่ยครับ ไปตามถนนที่เห็นอยู่นี้ เพื่อที่จะไปถึงสะพานสี่แยกวังหินข้างหน้านู้น แล้วก็กลับบ้านนะฮะ จากตรงนี้ถึงบ้านผมก็ราวๆสักสามกิโลเมตร โอเค น้องแพรพร้อมหรือยังคะ อ้าวไป ว่าเป็นที่น่าเสียดายครับ ยางล้อเดียวผมมัน แบนฮะเนี่ย <laughs> สงสัยไปโดนตะปู เดี๋ยวต้องไปส่งซ่อม เออเซ็ง เลยอดขี่ไปตามเส้นทางนี้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้า บ๊ายบาย
จำเราเลยบ่
<laughs>
เราซื้อฮาร์ดเห็นไหม
บาเบิร์ดบาฮัด
เออเบิร์ดฮาร์ดตะกี้แม่งดังตะกี้น่ะ เออเออเออ
น้องจื้อจื้อหยังจื้อหยัง
ผมชื่ออำนวยครับ
ชื่ออำนวยอ่า
ครับผมอัมนวย โสภาครับ
ล้อเดียวยางแตกครับ
อ๋อยางแบน
ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านกับน้องแพร
ครับผม อ่า
เช้าวันนี้ได้เจอโชเฟอร์แท็กซี่อัธยาศัยดีโดยบังเอิญนะครับ คือวันนี้ผมพาลูกสาวไปขี่ล้อเดียวแถวแถวบ้านเนี่ย ปรากฏยางมันแบน ก็เลยต้องโบกรถแท็กซี่นั่งกลับบ้านนะฮะ ก็มาเจอน้องอัมนวย โสภานะอัมนวยนี่สะกดออมให้อากาศมอมา
ครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดยโสธรครับ
อ่า เป็นคนโอ้บ้านเดียวกับหม่ำจกมก
ครับผม
อ่า เป็นคนยโสธร
ครับผม
ก็นั่งคุยกันในแท็กซี่เพลิดเพลินดีนะฮะ น้องอัมนวยเล่าให้พี่ฮัทฟังสองสามเรื่องที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง อย่างแรกก็คือพวกดารานักร้องเดี๋ยวนี้เขาชอบไปซื้อบ้านอยู่แถวไหนนะ
ลำลูกกาครับเยอะแยะครับผม
โอ้เหรอเช่นใครบ้างเอาเราบอกชื่อมา
อ่าก็พวกลำไยไหทองคำพวกเบิ้ม
โอ้เหรอโอ้เคยรับมาแล้ว
บั้มเบิ้มปทุมราชครับนานนานแล้วครับนานหลายปีนะหลายปี
อ่า นานอ๋อนะ แล้วน้อง
อย่าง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 อีทโปงลางก็อยู่แถวคลองสอง
อ๋อเหรอโอ้แสดงว่า
ครับผม ก็รับเรื่อยๆรับงานแก๊ปนี่แหละ
แส แสดงว่าน้อง น้องอัมนวยนี่
ก็
ได้เคยให้บริการกับดารามาพอสมควร
พอสมควรครับ
รวมถึงผมด้วย คือแท็กซี่ของอัมนวยเนี่ยเป็นเขียวเหลืองก็จริง
ครับ
แต่ก็เป็น Grab ด้วย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวนี้ลูกค้าอันไหนมากกว่าลูกค้าโบกรถตามทางหรือ ปิ้งมาทาง Grab ลาแอปแอปพลิเคชัน
แอปเยอะครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมขับมานานแล้วนะพี่ตั้งแต่แรกๆเลยนะหลายปี
ตั้งแต่ยังไม่มีแอป
ตั้ง ตั้งไม่ตั้งแอปมาเปิดแรกๆเลยผมก็ไปไปสมัครเขาเลย
อ๋อ
หลายปีแล้ว
แล้วก่อนที่แอปเปิดเนี่ยเคยขับแท็กซี่มาก่อนไหม
ขับมาโอ้ผมขับมาสิบห้าสิบหกปีแล้ว
อ๋อ เข้าใจละ
ครับผม
แล้วแอปนี่มันมาเปลี่ยนพฤติกรรมการขับแท็กซี่ของเรายังไง
มันดีตรงที่ว่าหนึ่งเราก็มันเหมือนเล่นไพ่เอาง่ายไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าเรียนการพนันนะ
อืม
ก็เหมือนเรา ป๊อกแปด สองเด้งไง
อื
เออแต่ถ้าเราเราเรารอตะโบกเงี้ย
ม อืม
เราก็ได้เด้งเดียว เราได้เปรียบเพื่อนวิ่งตามตูดเพื่อน ถ้าเกิดผู้โดยสารเรียกแก๊ปปุ๊บเราก็ปิดไฟว่างเราเลี้ยวไปหาผู้โดยสารเลย
อ๋อ
มันได้เปรียบครับ เอ่ออย่างอังพี่เล่นพี่เล่นป๊อกแปดใช่ไหมพี่ก็ป๊อกแต่แปดอย่างเดียวแต่ผมเล่นผมได้สองเด้งอ่ะมีป๊อกแปดเด้งด้วย
เฮ้ยผมชอบวิธีเปรียบเทียบการขับแท็กซี่โดยขับแบบอิสระนะฮะกับการมาเป็นสมาชิก
ครับ ครับ
Grab เนี่ยของน้อง
ครับมันไม่ได้สองอย่างพี่อิสระเราก็อย่างพี่โบกปุ๊บผมก็ปิดแก๊ป
โอเค อ่า
พี่ลงปุ๊บผมก็เปิดแก๊ป
อ่า
แก๊ปเรียกผมก็ปิดไฟว่างผมก็ไปเรียกแก๊ป
อ่านี่แล้วในระหว่างทางเนี่ย ที่น้องอ่าอำนวยเขาเลือกที่จะรับผมเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็มีคนกดแอปพลิเคชัน Grab
ยังยังอยู่ยังไม่ได้ปิดเลย
เรียกเขา แต่เขาไม่ไปเพราะเขาเห็นผมเขาจำได้ว่านี่พี่ฮาร์ดนี่นะเขาจำได้ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เอา Grab
เอ่ออันนั้น
แต่จะมารับผมแทนไอ้อย่างเงี้ยเราโดนโทรลงโทษไหม
เอามาไป ก็โดนตัดแต้มครับ
อ๋อ
สามแต้มห้าแต้มไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย
ถ้า ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าเรียก Grab
ครับ
แล้วเราปฏิเสธเราโดนตัดแต้ม
โดนตัดแต้มครับ
โอ
ค้รับถ้าถ้าไม่รับสักสามครั้งเราก็โดน
นะ
โดนทำโทษ หนึ่งนาทีพักสัญญาหนึ่งนาที
พัก อ๋อ โอ้
ถ้าสามสี่ครั้งพักห้านาที
โอ้
ถ้านานๆเข้าตัดสัญญาณสามวัน
โอ้โหนี่มันมีบทลงโทษ
ครับผม มันมีหลายอย่างมันมีกฎครับ
น้องอัมนวยมีความเห็นอย่างไรกับแท็กซี่ที่ปฏิเสธผู้โดยสาร
อันนั้นมันส่วนตัวครับพี่ไม่กล้าพูด
อ๋อ
ส่วนตัวกับส่วนตัวมันพี่
แต่น้องอัมนวยไม่เคยปฏิเสธ
ก็ก็มีบ้างครับไม่ใช่ว่าตัวเองดีตลอดมีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ
ครับผม
นะ
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
<laughs> ไม่ต้องต้องต้องเล่ามาก
<laughs> โอเคโอเคอ่านะ
<laughs> เดี๋ยวมันเข้าตัวเองครับ
<laughs> นะก็จริงๆแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยเป็นเหตุผลส่วนตัว
ส่วนตัวครับบางบางทีหนึ่งเขาอาจจะก๊าซไม่พอครับ
นะอ๋อ เออนะ
ถ้าถ้าเป็นรถส่วนตัวอย่างพวกผมนี่ส่วนส่วนมากจะน้อย
เชื้อเพลิงไม่พออ่า
ครับผมส่วนส่วนมากจะน้อยเพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นรถเช่ากะพี่มันจะมีสองกะนะ
อืม
มันจะมีรับรถตีสี่ส่งสี่โมง
อืม
แล้วก็รับสี่โมงส่งตีสี่
อืม
ถ้านี้ถ้าถ้าสมมติว่ารถผมอยู่คลองสองลำลูกกาหรือคลองสาม
อืม
ถ้าเรียกไปพระรามสองกลับไม่ทันครับ
อืม
อันนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะปฏิเสธยังไงเราต้องบอกเราต้องให้ความกระจ่างลูกค้าด้วยว่า
อ๋อ
พี่ครับพอดีผมส่งรถที่ลำลูกกานะ
อืมอืม
ผมไม่ทันพระรามสองอ่ะพี่กลับมาไม่ทัน
อืม อืมอืมเข้าใจ
แล้วทีนี้การไปเติมก๊าซมันก็ไม่ใช่จะวิ่งเข้าไปเติมเหมือนน้ำมันครับ
ผมต้องรอคิวนะเออใช่ใช่ใช่
รอคิว และเติมเสร็จต้องไปล้างรถ
โอ้โอ้โห
คือกติกามันคือ รถสะอาดก๊าซเต็ม
อืม
นี่คือรถเช่าครับถ้าอย่างพวกผมเนี่ยล้างตอนไหนก็ได้
อืม เออ
จะส่งใครก็ได้
แหมผมชอบจังรถสะอาดก๊าซเต็ม
นี่นี่สโลแกนเขา
ตอนส่งส่งของอ่า
ครับว่าตอนตอนจะส่ง รถสะอาดก๊าซเต็มเอาอย่างพี่ฮาร์ดไปไปถึงอู่ปุ๊บล้างรถยังไม่ล้างพี่พอใจไหมล่ะ
อ่า อ่า อืม อืมจริงจริง
ชิบหายกูล้างทุกวันมึงไม่ล้างให้กู
อ่าจริงจริง อ่าจริงจริงจริง
มีข้อยกเว้นครับ
เออ
ฝนตก
โอ
ไม่เป็น้ไร
อ่า
มีข้อยกเว้นฝนตกไม่เป็นไรแต่ต้องวางตางค่าล้างไว้นะ
เออโอ้นี่ฝนตกไม่เป็นไรแต่ต้องมีสตังค่าล้างรถ
วางไว้
ให้เจ้าของอู่เขาอ่า
ไม่ไม่ให้ให้คนขับด้วยกัน
อ๋ออ๋อเพราะมันเป็นกะ
ครับ มันเป็นกะ
มือนี้เปลี่ยนมือเปลี่ยนมืออ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ครับ อย่างพี่ฮัทจะส่งพี่อังต้องล้าง
อืม
ถ้าฝนตกไม่ล้างพี่ฮัทต้องวาง
อ่า
วาง
ค่าล้างรถเท่าไหร่ วางส่วนใหญ่วางเท่าไหร่
แท็กซี่
อ่าถ้า
หกสิบบาท
หกสิบโอเค
สี่สิบหกสิบ
อ่าโอเค
ถ้าสี่สิบล้างอย่างเดียวถ้าหกสิบนี่คือล้างดูดฝุ่น
อ่า อ่า
พูดมากรถบ้านเขาจะเคืองครับ ทำเหมือนกันแต่รถบ้านจ่ายร้อยยี่แท็กซี่จ่ายหกสิบ
รถบ้านจ่ายร้อยยี่แท็กซี่จ่ายหกสิบ
ใช่
แม่อำนวยนี่
ทำทำเหมือนกัน
อำนวยนี่เขาเจ้าบทเจ้ากลอนนะโอเคพี่ฮาร์ดคุยมาสักพักหนึ่งรู้สึกหลายคนที่ฟังอยู่น่าจะติดใจน้องอำนวยอัมนวย โสภานะนามสกุลเดียวกับนักการเมืองสิริโชคโสภา
โอ้ไม่รู้ไม่ใช่ญาติกันหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อแต่ไม่ใช่ญาติ
<laughs> ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
นะ และนี่คือค่าโดยสารวันนี้อ่ะให้
ครับผม ครับ
ไม่ต้องทอน
ครับผม
นะพอดีเจอน้องอำนวยเนี่ยตรงลาดปลาเค้าซอยสิบสามนี่เอง
เอ อ ครับผม
นะขอบคุณอำนวยมาก
ครับผม
ขอให้โชคดี
ครับ
นะร่ำรวยร่ำรวย
ครับผม
โอเค
จำได้ไงก็เลย <laughs> เลยไม่รับแก๊ปเอ้าเห็นสองพ่อลูก
โอเค bye bye
ครับผมขอบคุณครับ
เห็นสองพ่อลูก
ครับ